สวัสดีครับนานาทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานะนะครับ มา พบกับอีกหนึ่ง อี พี นะครับสำหรับ Kubota L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับ สำหรับนะนะนะครับที่ เวลานำรถลง ในสวนนะครับหรือว่าลงในทุ่งนานะครับแล้วเป็นดินร่วน นะครับแล้วล้อหลัง <coughs> ขออภัยครับแล้วล้อหลังของเขาเนี่ยฟรี นะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับก็คือใส่เวท นี่นะครับพามาสนานเลยยังไม่บอกหัวข้อคลิปเลย ให้น้านาใส่เวทนะครับหรือว่าตัวถ่วงน้ำหนักล้อหลังนั่นเองนะครับตัวนี้จะมีน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัม นะครับจะใส่ที่บริเวณ ข้างในดุมของล้อหลัง นะครับลักษณะนี้ นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ เวลาไปไถดินร่วน นะครับดินที่เขาร่วนๆหน่อยนะครับ ล้อหลังเขาจะฟรี นะครับถึงแม้จะใส่ขับสี่แล้วก็ตามนะครับแต่ล้อหลังเขาก็ฟรีนะครับเนื่องจากน้ำหนักของของล้อเนี่ยเขาน้อยนะครับ ถึงแม้นะครับผมจะเลือกตัวยางเป็น Bridgestone แล้วก็ตามนะครับ ตัวยางผมจะเป็น Bridgestone นะนี่ นะครับ ยางของ Bridgestone นะครับจะต่างกับยางยี่ห้ออื่นตรงที่ของ Bridgestone นะครับ ตัวหน้ายางเขาจะแคบ เห็นไหมฮะแต่ตัวบั้งเขาเนี่ยจะสูง นี่ตัวบั้งเนี่ยสูงมากนะครับนี่นานาดูนิ้วผมนะนี่ บั้งสูงมากนะครับนี่ขนาดบั้งสูงนะครับก็ยังคงมีอาการฟรีอยู่นะครับ ก็ วิธีแก้ไขปัญหานะครับก็ง่ายๆเลยก็คือหาเวทมาใส่ล้อนะครับ วิธีติดตั้งนะครับก็ ง่ายๆก็เป็นแค่การขันน็อตธรรมดาเท่านั้นเองนะครับตัวน็อตเขาจะเป็นลักษณะนี้ นี่เป็นน็อตยาวนะครับก็จะมีแหวนธรรมดาแหวนสปริง นะครับแล้วก็ตัวน็อต นะฮะตัวนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบสองนะครับใช้ประแจปอนในการขันนะครับตั้งค่าขันไว้ที่หนึ่งร้อยนิวตันเมตร นะครับอย่าลืมนะครับลืมไม่ได้เลยก็คือน้ำยาล็อกเกลียว ตัวนี้นะครับกันคลาย นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ หากนะทำการติดตั้งคนเดียวนะครับก็คงจะต้องล็อก นะครับล็อกแบบยังไม่ต้องใช้น้ำยาล็อกเกลียวก่อนนะครับล็อกประมาณนี้ นี่นะครับจากนั้นนะครับนานาค่อยคลายนะครับ น็อตตัวหนึ่งนะครับเพื่อมาทำการใส่น้ำยาล็อกเกลียวแล้วก็ขัน กวดไปที่หนึ่งร้อยนิวตันเมตรนะครับจากนั้นก็ไล่ไปเรื่อยๆจนครบสามตัวนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะนะครับก็ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมก็จะมีวิธีการขันน็อต ให้นานาได้ดู เป็นวิธีการขันน็อตแล้วกันเนาะนะครับง่ายๆก็ไม่มีอะไรนะครับแต่หากนานาทราบแล้วก็ข้ามไปได้เลยเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ